สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าน้อยจะมาแนะนำต้นเศรษฐีนะคะ ต้นเศรษฐีของแม่ค้าน้อยจะปลูกไว้อยู่นะคะ นี่นะคะคือต้นเศรษฐีของแม่ค้าน้อยค่ะ นี่ ถ้าครบ9ใบแล้วจุดธูปขอพรขอเลขได้เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีอยู่4ต้น ตอนนี้มันมีต้นหนึ่งมีอยู่เหลืออีก3ใบแล้วนะคะ ก็คือถ้าครบ9ใบแล้วจุดธูปขอพรเลยค่ะ ขอพรขอเลขได้ทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าครบ9ใบแล้วนะคะ จุดธูปขอพรเลยค่ะ ก่อนที่แม่ค้าน้อยยังไม่อยู่ที่นี่ ก็คือคุณแม่ของแม่ค้าน้อยก็คือจุดธูปครบ9ใบได้เลขแล้วค่ะ ก็คือได้เลขอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะ ต้นเศรษฐีก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นลายแบบนี้ ลายสวยมากเลยนะคะทุกคน ถ้าใครมีต้นไม้แบบนี้สามารถจุดธูปขอพร ถ้ามันครบ9ใบแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นโควิดก่อน ใครอยากออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมส แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ